สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาคุณตื่นรู้พลังของชีวิต การที่เราเป็นชาวพุทธ หลักคำสอนของพุทธศาสนานั้น เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เพราะเมื่อเราได้เข้ามาในร่มเงาของพุทธศาสนาแล้ว เราจะต้องใช้หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์กับชีวิตให้มากที่สุด บางคนนับถือศาสนาพุทธ แต่ไม่ได้รู้จักหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเลย เป็นเรื่องที่เสียเปรียบมากๆ หากว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวของพุทธศาสนา อยากรู้ว่าคำสอนของพุทธศาสนามีอะไรบ้าง กรุณากดติดตามช่องของเราไว้นะคะ อริยสัจสี่นั้นคือหัวใจของศาสนาพุทธ ซึ่งได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลักธรรมนิโรธ หรือธรรมที่ควรบรรลุ นิโรธคือความจริงว่าด้วยความดับทุกข์ เมื่อความทุกข์เกิดจากสาเหตุ ถ้าเราดับสาเหตุเสีย ความทุกข์นั้นก็ย่อมดับไปด้วย ดังพุทธดำรัสว่า เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนั้นก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนั้นก็ดับ ณ ที่นี้จะพูดถึงหลักธรรมบางข้อที่เราควรบรรลุเพื่อเป็นทางดับทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่ ในเรื่องของพุทธศาสนามีหลักคำสอนเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งเกี่ยวกับความทุกข์และวิธีดับทุกข์ บางคนอาจคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข จริงๆแล้วพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนเกี่ยวกับเรื่องความสุขมากมาย จุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือนิพพาน ก็เป็นความสุข และเป็นบรมสุข คือสุขสูงสุด การแบ่งประเภทความสุขนั้น แบ่งได้หลายวิธี วิธีหนึ่งที่เข้าใจได้ง่ายคือ แบ่งเป็นสามิสสุข กับนิรามิสสุข ข้อหนึ่ง สามิสสุข คือความสุขทางวัตถุ หรือความสุขทางเนื้อหนัง บางทีเราก็เรียกกันว่ากามสุข เป็นความสุขที่ประสาทสัมผัสทั้งห้า อันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ได้เสพเสวยสิ่งที่ทำให้เกิดความพอใจ เช่น การได้กินอาหารอร่อยๆ การได้มองเห็นภาพสวยงาม การที่เรานั้นได้อยู่ในที่ที่ไม่ร้อนหรือไม่หนาวเกินไป การที่หูเรานั้นได้ฟังเสียงเพลงอันไพเราะ เป็นต้น การเสพสามิสุข เป็นของธรรมดาสำหรับคนทั่วไป พระพุทธศาสนาสอนเรื่อง คิหิสุขคือความสุขของชาวบ้าน อันได้แก่ หนึ่ง ความสุข ที่เกิดจากการมีทรัพย์ เรียกว่า อัตถิสุข สอง ความสุข ที่เกิดจากการจ่ายทรัพย์ เรียกว่า โภคสุข สาม ความสุข ที่เกิดจากการไม่มีหนี้สิน เรียกว่า อนนสุข สี่ ความสุข ที่เกิดจาก การประพฤติ ในสิ่งที่สุจริต เรียกว่า อนวัชสุข สามิสุข หรือความสุขทางกายจะขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก ผู้หมกมุ่นมัวเมา ก็จะกลายเป็นทาสของวัตถุ คอยครุ่นคิด และกระวนกระวายในเรื่องกามคุณห้าตลอดเวลา การเสพความสุขประเภทนี้ควรจะมีสติคือ ต้องรับว่าเป็นความสุขที่ไม่แน่นอน ความทุกข์อาจเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะเป็นความสุข ที่ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอกโดยสิ้นเชิง ข้อสอง ความสุขข้อที่สอง นิรามิสุข คือความสุขที่ไม่อิงวัตถุภายนอก อาจเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นความสุขทางใจ ความสุขประเภทนี้ มีตั้งแต่ขั้นต่ำสุด ไปจนถึงขั้นสูงสุดคือนิพพาน รายละเอียดจะไม่กล่าวณที่นี้ จะกล่าวเพียงระดับต้นๆ คือ เป็นความสุขทางใจในระดับชาวบ้าน ความสุขแบบนี้ เช่น การได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ การไม่มีศัตรู ไม่มีผู้เกลียดชัง มีแต่ผู้ให้ความรักใคร่ นับถือ ยกย่องสรรเสริญ ขั้นสูงขึ้น ก็เช่น การที่มีจิตใจสงบ ไม่คิดร้ายต่อใคร ไม่คิดฟุ้งซ่าน และที่สูงขึ้นอีกก็เช่น เกิดความอิ่มใจที่ได้เสียสละ ได้ทำประโยชน์ ต่อส่วนรวม โดยไม่หวังอะไรตอบแทน จิตใจสงบผ่องแผ้ว ที่ได้ยกโทษให้แก่ผู้ที่คิดร้ายเรา ความสุขประเภทนี้ ไม่ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก หรือขึ้นอยู่น้อยมาก เป็นความสุขทางใจ เราบังคับวัตถุภายนอกไม่ได้ บังคับคนอื่นก็ไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะบังคับจิตใจของตัวเองได้ สามารถที่จะฝึกจิตใจของตัวเองได้ สามารถที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเองได้ การบังคับจิตใจของตัวเองนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ สามารถที่จะเป็นไปได้ โดยการเริ่มต้น ด้วยการปฏิบัติตามหลักของศีลห้า และธรรมห้า แล้วก็สวดมนต์ บำเพ็ญสมาธิ ในระดับต้น และสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เรานั้นปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ก็จะได้รับความสุขทางใจ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ความสุขที่พึ่งวัตถุภายนอก ก็จะลดลงเรื่อยๆ เราจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น และเลิกที่จะเป็นทาสของค่านิยมที่ฟุ่มเฟือย หรือที่เรียกว่าวัตถุนิยม เราจะมองโลกภายในของเรามากขึ้น และจะลดความสนใจโลกภายนอก น้อยลง เราจะสนใจในจิตของเรา เราจะฟังเสียงของเรามากขึ้น ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะฝึกจิตตัวเอง รู้จุดดีจุดด้อยของตัวเอง และพัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้น นี่คือหลักของนิโรธ ซึ่งคือความจริงที่ว่าด้วยการดับทุกข์ การที่เรามาเรียนรู้หลักธรรมของพุทธศาสนานั้น จะทำให้เรานั้นเข้าใจว่าพุทธศาสนาท่านสอนอะไร และเราจะได้รู้ว่าธรรมะของพุทธศาสนานั้น เป็นเรื่องราวของทุกผู้ทุกคน ทุกเพศทุกวัยที่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีที่สุด เป็นการป้องกันความทุกข์ และเป็นการที่จะส่งเสริมให้เรานั้นมีความสุขณตามแนวทางที่ดีงามที่ถูกต้องที่สุด อยากจะเชิญชวนเหล่าชาวพุทธให้หันมาศึกษาหลักคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธศาสนากันค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของนิโรธ ติดตามคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวของมรรคมีองค์แปด ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีกำลังใจที่จะนำเรื่องราวดีๆ นำหลักคำสอนที่แท้จริงของพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังได้รับรู้กันค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณอยากจะแชร์เป็นวิทยาทานหรือธรรมทาน ให้พุทธศาสนิกชนได้รับรู้ข้อมูลและคำสอนของพุทธศาสนา กรุณาช่วยกันแชร์เผยแผ่ออกไปให้มากๆนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ